ทีมงานพอสองกับมื้อนี้พากันโอ้ย ฤดูกาลครับตัวแรกครับของปีนี้ ว่าสิอ่อมหนูนะครับ
พักไหม
นี่ครับเบิ่งครับหนูนี่ครับ ลกขนแล้วปิดย่างไฟครับเห็นมันมีหนังครับของแซ่บมันอยู่หนังครับ
หนูสดๆนะครับว่าเป็นหนูปากแดงครับตามโรงแรมครับผม
นี่ครับ ครับนี่เราทีมงานกูสกุลเบิดครับโอ้ยอยู่นี่ครับยามแลงมาเห็นงานใหม่ๆมาก็ต้องมาถอนจังไงครับเพราะกินข้าวแซ่บเพราะหลอกเขาลงคอนะครับ
หนังคือมีสองอัน
เออสองตัวปึก
แสดงว่าโตมันเที่ยวใช่วะ
หนังครับเบิ่งหนัง
ภาษาแบบอะไร
นี่ครับ ไปเลยครับ หาคุณกับตำเครื่องนี่ครับ นี่ฟักนะครับ
เอาเราสิ
โอ้โหก็ได้
นี่ครับขาดได้ครับแนวแก่ครับจวดอย่างนี้ครับ
โอ้ต้องแจก
ใช่ครับ
บักไซติงลิงครับมึงอย่าเสียงมึงกู
ครับมูลกันซอยหนังนะครับหนังอันนี้คือหนังหนูนะครับ
อันนี้หมาครับนี่
<laughs> ครับ
ของที่จริง
ไอ้ผู้มันนี่ว่ามีคำคมเหรอ
เครื่องนะครับ
โอ้ยแดงอยู่นี่นี่ไอ้
ตำยังที่นี่ครับ
หวยไข่
ครับ
ว่าบอกตัวเรานี่อะไรหาตัวหัวหอมมาหัวหอมแดงมันมีใส่อยู่นี่
มี กระเทียมครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับใบมะกรูดนะครับ
อ๋ออันนั้นผมบอกซ้อมดี
สุดยอดครับนี่คือเครื่องนะครับ เครื่องนี้เห็ดขัวหนูนะครับ
คุณพ่อมันเนี่ยป่าหิน
อ้อมหนูนะครับ กลิ่นหอมนะครับ
เดี๋ยวท่านหนึ่งมาอยู่
แบบสุดยอดตำให้มันแหลกนะครับแล้ว
โอ้ขันมา
เหมือนกันไปเรื่อยครับวันนี้ครับอู้ย
มาแล้ว
นี่ครับ
มันจอดกับกูอยู่แม่กูได้ว่าผู้สาว
วันนี้ขี่รถไปทางอื่นอยู่
นี่ครับเอ้ยตับกับจูหวานเนี่ยตับห้วยหวานเนี่ย
เอาไม่ได้เอ้ยดูแม่
ตับหนูครับ
ของโปรดประโยชน์เยอะครับ
ครับ
เขาว่าอย่างบุลุงบน
ฝัก
อันนี้แก
ฝักหนูครับ นี่คือกับเกียงครับกินได้หมดตัวดินหากันครับของข้าวครับ
ไปไง
นี่เชฟยิดครับจัดการเอง
ครับผม
นี่ อาการมันเที่ยงครับมันอาการมันเที่ยง
เงินเสียครับมื้อนี้ครับได้เที่ยง
ไอ้เนี่ยเอามือยอม
นี่ครับ การฝักของเชฟยิดครับสุดยอดครับ
บ่ไปแล้วมือละ
ป้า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 
มันไปก่อน เรียกว่า
นี่ครับหนูตรงไม่ติดหนังยังไงนี่
เดี๋ยวนี้มัน
การครับ
มีคนไป
มี
กินควันไฟเผาใหม่ๆยังน้อย
ร้องบอกว่า ไปกลับมาหอดว่า
สุดยอดครับเบิ่งกันไปเรื่อยครับ
ใจเงี้ย
มื้อนี้อ้อมหนูฤดูกาลแรกของปีนี้นะครับได้กินนี่
ว่า ภาคใต้แต่ก็ติด
ครับ
กินมาเลยขึ้นมาไปเลยกินไปเลย
ครับเครื่องก็ตำแล้วครับเครื่อง เฮ้ยสุดยอด ดับข้าวนะครับ กำลังทุบ หอมแดงแท้นะครับกับทุบพริกไทยเม็ดนะครับ นะครับ
โตสนใจยากงามอยู่ด้วยล่ะ
บอกทางเปียมือถูกลงเนี่ย
นี่ครับเครื่องครับตำเครื่องแนวดับข้าวนะครับของปลาต้องตำเครื่องจักหน่อย
เออดีว่าดีว่าดีว่าว่า
โขลกพริกไทยเม็ดนะครับ เดี๋ยวใส่นะครับ
มันนี่เหลืองอยู่
ตำใส่เหมือนกันนะครับ
ห่วยใส่เต็บต้องสะดอก
นี่ครับพริกไทยเม็ดนะครับมันเป็นของเตือนนี่พริกไทยเม็ด
เฮ้ย
อันก็ว่านั่น
เอากระดาษใส่น้ำกันเสียมันก็จะว่าครับ อยู่บ้านน้องตูแม่นนี่บน ไม่เป็นรถคันนี้มันเป็นรถข่อยขี่รถอันเขาเจ้าขี่มานี่ข่อยเลยไปแทนเขาเจ้า
มือก็สั่นเลยวะ
มันน่ะขาดมันใหม่นะ แต่
หัวหักน้ำนวล เอาความแดงไหม
กำลังตำกันครับ แล้วกว่าแบบใส่กระทะครับหมอมาวิ่งนะครับ
เอาพี่ไม่ไหวเนี่ย
นี่คือเอาน้ำมันหยอดลงจักหน่อยครับไปเพิ่มความมันของหนูนะครับ กว่าหนูครับสูตรอีสานบ้านเราแซ่บๆครับ
เอาหน้ามันเนี่ย
นี่น้ำมันหยอดใส่หน่อยนะครับ เห็นมันเกิดความมันของหนูนะครับจักหน่อยนะครับ
นี่ละ
นี่ครับ ผักนะครับมีผักไส้นะครับผักขั้นจองครับผักหอมครับ
ผักใส่มันก็ใส่หมวกแก้วมันก็ยางใส่เลยครับผม
ผักถือว่าหลายปานนี้ครับวันนี้ครับเพราะมันคำแล้วนะครับได้ผักมาหลายปานนี้
โอ้ย
แต่ว่าบางทีเราเงี้ยปีใหม่นะว่ะจะกลับเนี่ยมันหัวงูใช่
นี่ครับตัวนู้นครับ หัวเครื่องไงมันหอมกันนะครับ มันทาขวดคุกครับ
โอ้ย คนชลบุรีมาเห็นได้กินยังไงวะบ่คิดว่า
นะครับ ครับนี่คือขัวเครื่องให้มันหอมกันนะครับ กับน้ำมันพืชนะครับลงจักหน่อยนะครับ
ไอ้ เดี๋ยวกูรอด
ทีนี้มัน
งอเงิน
น้องคอยเด็ก
โอ้สุดยอดครับกินเครื่องครับหอมขนาดครับ
หอมปะ
มี พริกแห้งนะครับ
สัตว์ได้ยิน
กระเทียมหอมแดงนะครับแล้วพริกไทยเม็ดนะครับแล้วตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับตำให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อดับข้าวกับซุมนี่ของปลาของ
เสียงไปเสียงกูอะ
ส่งสถานจากข้าวหน่อย
นี่เราบักซี่มันสิเล่าหน่อยซื้อมาทำไม มันยังแซ่บกว่าหนูใส่บักซี่เราน่ะ
นี่ครับ
โอ้
สุดยอดครับโอ้เครื่องหอมขนาด
แต่ว่าแซ่บบ่รู้เรื่องว่าบ่ได้เฮ็ดหลายหลายปีแล้ว
เนี่ย
แล้วก็เมื่อเฮ็ดให้เขากินเรื่องมื้อก่อนนั่น
นี่ครับ
เนี่ยคืออะไรปีขนาด
ว่าของอะไรเฮ็ดนะ ขวหนูใส่กระทะ
โอ้นี่ครับสูตรไหมครับแบบผัดเผ็ดครับเผ็ด
เป็นยังไงเดี๋ยวมึงเป็นหัวหน้ามันเนี่ย
เป็ดครับผัดเผ็ดหนูครับ
คล้ายๆกัน
ธรรมดาต้องเป็นไง
ผัดเผ็ดโดดเนาะนี่มา
โอ้ย ดูยศด้วยดูยศด้วยใครเข้าก่อนดูยศด้วย
โอ้กินหอมขนาดครับ สุดยอดครับ กินนี่ เครื่องมันถึงนะครับกินนี่สุดยอดครับ
เจอได้ความคนตกเนี่ยอะไร
มีอยู่ของเขา
ขี่เราขี่ เอาไงเนาะ
หนูว่าวันไหนวันเสียตัวไปโดนเนาะ
ไป
นี่ใจแดงนั่นหรอพี่ใจอ่ะ
นี่ครับ
แล้วมัน ได้พอมาเล่นได้อยู่
มีคนมาอยู่ไง ต้องเสียอยู่วะ
เอาเงินออกว่าน่ะ
ใหญ่ด้วย
จิบหายแล้ว
ฮะ
คู่ครับนี่กำลังผัดแห้งนะครับผัดให้เข้าเครื่องครับ
เดี๋ยวต้องให้ว่าไปด้วย
เรื่องครับ กินนี่หอมสุดยอดครับ ยอดผัดเครื่องเนี่ยมันเข้ากันกับ
คนไหนนะ
คนทางบ้านถือกินมาครับกินครับผมกินกินกิน
หนูนะครับ เบิ่งครับกินครับ
หนูว่าชวนกันไหนวะหนูเสียตัวไปสองมือเหรอ
สุดยอดครับกิน
เสียบ่เสียบ่
ดับข้าวนะครับ
เสียบ่เก่านะครับ
กินเครื่อง
ไอ้ผักแม่จะใส่ผักลิ้นนี่
เบิ่งครับเบิ่งครับคนให้กำลังใจครับคนให้กำลังใจ ทีมงานกูสกุลส่งของนะครับ
เดี๋ยวผักมาไม่
พอเดี๋ยวกระถางเนี่ย
เร็วๆ
ครับเบิ่งเสียงคอกระทากับพ่อแห้งเลยครับ
วางไว้
เสียงคอกระทากับพ่อแห้งครับ
เดี๋ยวใส่แบบพ่อเราดิ
อย่างนี้หนอดกลางบานครับเสียงคอกระทา
เดี๋ยวจะมาเจอมาแม่
เดี๋ยวครับ ผมเงินออกไหม
เนี่ยเหรอ
หอมครับหอม
ผมเงินออกแล้ว
ไปเป่ามา
เรื่องกันไปเลยครับเดี๋ยวนี้ทาพักอยู่นะครับ
โอ้ครับผมผมก็สิใ
ในปลาแดกนะครับอาหารอีสานนี่ขาดปลาแดกไปครับหรือปลาร้านะครับ ขาดไปครับเพิ่มความนัวเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เสียงคอกระทาเมื่อเลยครับอย่างนี้หนวดกลางบ้านครับเสียงคอกระทาเสียงคอกระทา อย่างนี้หนวดกลางบ้าน
มันเนี่ยปะหมามันทอด เปียกคอ
ครับแล้วก็น้ำปลานะครับ หอมครับ ครับทีมงานเรา เลิกงานเนี่ยมากินน้ำกันครับมวนกินข้าวแลงน้ำกันในหลายคนครับบรรยากาศของคนอีสานครับ
หมาคนกินทอดเปียก
พูดบรรยากาศกลางทุ่ง
แต่ว่าหนูวันไหนว่ากินหนูน้อยอยู่ กินหนูแห้งว่ะ
พ่อเอาเลย ออก
นะครับ
กลางทุ่งมันเด้พุ่นจุด
มึงครับ
มันตัวเสียไหมฮะ
สุดยอดครับสุดยอด
มาไปแล้วบ่ครับ
พูดจุดไทย
รู้สึกยังไงไหม
มึงครับหนูบรรยากาศที่กลางทงครับนี่จะทงจะท้ายครับแถวนี้ ทงหน้านะครับ ทงมาได้ครับแถวนี้ ครับ
ลองลองลอง
หาพักซี่ว่าเป็นมาหรอโอ้หนูมีกินยังน้อยอยู่หน่อยเนาะ
งง
ใบมะกรูดนะครับดับ
จบอยู่กัน
นะครับ
กินแห้งหมดเหรอ เอาใส่ทำไม
ใส่เหล่าลงเลยออกมา
ใส่มาเราจะมา
นี่ครับ
ไม่บอกแค่ไหนเขาคิดว่าจะ
แต่อาหารโรงแรมหาดาวเขาใส่เหล่าจีนครับแต่ว่าเขาบ่มี
ครับมันยังข้าวครับดับข้าวสันดีด้วยครับก็ยังปลาไหลอ่ะใส่จักหน่อย
เงินซื้อของเขาครับใส่เหล่าขาว ใส่เหล่าขาวนะครับนี่
ใส่หน่อยหนึงหน่อยหนึง
ว่า
ว่าแต่
นี่นะปลาไหลครับ
โรงแรมหาดาวเขาใส่เหล่าจีนครับแต่เขาบ่มี
เอาไอ้ผมเอาปลาไหลไว้สั่งปลาไหลมาต้องผักเถือกปลาไหล
นี่ แต่เขากับว่าเป็นเหล่าจีนครับเรา
โอ้ยเสีย
ปลาเบอร์เลยว่าไปซื้อผักมาซื้อได้มาเนี่ย
เหล่าจีนแดงนะครับ
เฮ้ยเอ้ยหัวมาเอ็ม
ใส่เหล่าขาวกับดับขาวเลยกันครับสุดยอดครับ ที่แบบบ้านๆนะครับวิถีของคนอีสานโอ้สุดยอดสุดยอด
หัวมันเหรอใส่เดียว
หัวใส่เลย
เขาแรงน้ำกันหอมกันแซ่บครับ
หัวมัน
หัว
มีแนวแก่ข้าวหน่อยเพราะเราจะรอเขาลงคอนะครับ
มันไม่ใส่บ่
สุดยอดครับ
ว่าเขามาใส่ขวบไปเลย
บ่หัวมันใส่เราหัวแดงแต่ว่าหัวใส่น้อยเอาใส่หัว
บรรยากาศครับนี่ครับโลกสวยไปไกลตีนครับ
ว่าหัวใส่เพราะมันขวดมันสิ
มาเอา
หวานไหม
เออ
เสียงกอกระทาครับแมนแท้ๆครับ
ไอ้วะ พอดีมันระบอกไอ้
ครับ
มึงมาสีเดีย
หัวหอมครับ
เขามึงเสียแล้ว
หัว ต้นหอมนะครับเพิ่มความหวานนะครับมันสิหวานนะครับ
มึงเขามาถุงเดียวเถอะเอ้ยปากแค่ปาก เอาหรอ
โอ้เลย
เขาก็หยอดน้ำไป
ต้มไหม
ครับใส่ขี้คุกหน่อยครับยังแซ่บ
เรื่อยนะครับ แม่นครับผมก็ต้องไปล้างครับต้องเอาน้ำเติมใส่พวกที่เขาตำนะครับเอาน้ำมาลงนี่ครับ
รส
นี่ครับ
หัวแห้งเลยเดี๋ยวใส่ผักยังน้อยน้ำออกแล้ว
ขัวไปเลยครับลงกันไป
หาการพริกด้วยเนี่ย
ครับนี่ครับ ผักชีลาวนะครับ
นั่นนะครับคันที่เสียไปที่กับเสีย
ทีเดียวครับ
ผักช
ผู้คนนะคีรับผม
กับ
ทีเดียวครับพักครับ
โอ้ยจิบหายผักขั้นจวงกับ ผักชีผักหอมนะครับกับผักไส้นะครับ
เอาใส่ครับผมดูเลยครับ
ลงไปครับ ขาดอย่างเดียวก็ผักขาดครับแต่มีผักขาดใต้ดินน้อยๆโอ้สุดยอดครับมื้อนี้ผักบ่ครบปานใดครับเผ็ดแบบเนี่ยเป็นครับ
โอ้ยแก่ข้าวรับได้เนี่ย
อีกหนึ่งหน่อยครับ <laughs> มึงครับหอมๆขวาหนูนะครับนี่เฮ็ดนี่ปัน ได้เบียดอยู่
น้ำทำไมวะครับ
น้ำครับน้ำครับ
น้ำพักออกไป
น้ำเนี่ยเติมน้ำตรงไหนมึงครับนี่ผักหลายกับแซ่บครับสุดยอดเลยครับนี่เสียงคอกระทามึง
โอ้ยปากขาดแล้วปากขาดเดี๋ยวใส่บินแม่แกเข้าเลย
อย่างนี้เสียงของกลางบ้านครับเสียงคอกระทา เติมน้ำหน่อยมีน้ำน้อย
เอ้ย
เดี๋ยวน้ำพักออกแล้วครับ
ครับคือสุดยอดครับขวหนู
มาแล้วครับเจอคนในใจเลยสุด
ในช่วงแรงๆช่วงหัวค่ำนะครับเลิกงานกินข้าวแลงนำกันแซ่บครับ ทีมงานเขาสุดยอดครับ ครับมือ นะครับนี้่สุดยอดสุดยอด
โอ ยผักไป โอ้บางทีขาขาดนี่แล้วแจกเข้า
นะครับ
คนจะมาเอากินเราเท่าไหร่ผักจังหวัน
เอาไปหนึ่ง ตรงนี้ผักมันสิไปครับ
เออจังหวัน
ป้าวนหน่อยๆได้เลย
ห่วย
ว้าย ได้แล้วครับ
ยอดครับสุดยอด ซิมหนึ่งซิมน้องมึงไง
แต่หนึ่งว่าเรื่องนี้ขาดจังปรุงเอาเรื่องมันใส่น้ำไม่หรอกว่าหันเนี่ย
นี่ เออ งั้น
ชิบหายน้ำพิเศษ
น้ำ เติมน้ำอีก
เป็นไรวะ
เติมน้ำอีกหน่อยครับ
แต่พันเดียเปลี่ยนกี่เข้มมาตลอด
ไอ้ซิมบ้างหนึ่งซิมมึง
ปรุงยังไงนะมาเนี่ยนะ
เราหนึ่งซิมกัน
ไอ้พุ่ม
นึกออก
หนึ่งซิมวัน
ไอ้พุ่มขอคำคมหน่อยครับ
เพื่อหอนน้ำเลยนะ เพื่อหอนเศร้าหอนน้ำเลยนะ
ครับเป็นไงเป็นไง
โอ้เสียบ
ยังครับยังครับยังครับ
ไอ้นี่กินครับเอ้ย
โอ้น้ำทำไมน้ำลายไหลย้อยอ่ะ
เป็นไงครับ
จางนิดนึงครับ
จางมันครับจาง
จางอยู่พอเขาเติมน้ำ
มันกินเค็ม
มันวะ จางเลยมึง
อ๋อ
ว่าพ่อ
กันนะ
ชิมออก บักมิ้นกินเชี่ยม
ไอ้ซิ
เข้ม
อ๋อ
มน้ำกันมาทุกคน
กันอันนี้เข้มกัน
ชิมมึง
มันกินกับว่าจางนี่
เปิดจางนี่ดิ
จางกับพอเขาเติมน้ำเข้าไปดิ
ห้าม
เออ
แม่ม
เขาเติมน้ำเข้าไปจังน้อยเข้าไป
แล้ว
เอา
มีน้ำ
เผ็ดหลายผม
ยังเลยใช่ไหม
บักบอบักซิมสองบักซิมสองตัวนี่แม่มันกินเค็มทุกตัว
บ่ใจ ผมชิม
เป็นปังมา
แม่ม นี่ใช่รสดี
ครับพอเขาเติมน้ำเข้าไปนะครับ
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
ยอดครับมาก็เบิ่งกันครับ อ้อมหนูกับขวานหนูครับ ตัวแรกครับของปีนี้ครับของทะเลกินครับ
อาหารพื้นบ้านครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงนี้ลมกำลังว่อยๆใส่บ่วงบรรยากาศสุดยอดครับ นะครับ นี่ครับครับ แล้วพักหน่อยมาคบในจะแซ่บครับสุดยอดครับแล้วแก่ข้าวก็มีอย่าไปถึงนะ
ง่ายๆวะ
กินยากครับ
ปล่อย
นี่อ้อมหนูแบบบานๆคนอีสาน
ที่บอก
เออ
เนาะนะ
สดทั้งเลย
นี่ซีมึงซีมึง
เออโซ่ครับก็อยากเขา
เออ สดมา
ทำไมมึงจับเอเป็นเอฟ
นะครับ
อันชาไม่เนอร์เซเว่นนั่น
มึง
เบอร์ อร่อ
เบิด
ร้อนร้อนมาก
ย
เดียว
มึงก็โป้ร้อนร้อนเนี่ย
ซ้อนหัวครับซ้อนหัว
อร่อย
แจ๋ว ทำเลยอ่ะ
บรรยากาศโอ้กินของกันครับมาแบบมากินกว่าหนูอ้อมหนูกันนู้นครับ
ผมเยอะเนี่ยเยอะ
เนี่ยครับนี่ครับทีมงานเรา
เนี่ย ลำอำลำอำลำ
งานขุดสกุลนะครับกินข้าวช่วงแรกมันน้ำกันครับ
เนี่ยมะพร้าว ใส่พริกไทยใส่พริกไทยมาผม
นะครับ
ครับผมกินเขาบ่มีผักซ้ำ
<laughs> ทำยังทำยัง
ผัก
สีนี้บ่มีหมอย
เอามวนมวนครับว่ากันคลิปหน้าครับบ๊ายบายกินข้าวแลงกันครับ